ก็ให้โก้ไปเล่นดีกว่าไอ้โก้ โก้ชอบเล่นเซลฟี่ตัวเอง
เออ
อ่านวีโออยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีศาลานี้ด้วย
ตอนนี้เรากลับมาที่หาดทรายแก้วอีกครั้งนะครับในรอบ 5 ปี
ฮะ
ตอนนี้ที่นี่พัฒนาไปมาก
มันทำดีมากอ่ะ
มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก มาที่นี่นะครับ
ถ้าอีกระเบิดเราจะวิ่งใช่ปะ
ถ้าระเบิดคือจะวิ่งนะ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 
บอลลูนผู้ผ่านสมรภูมิจากพารากอนนะ อยู่รอดถึงแล้วที่นี่ได้
พารากอนเลยสองนัด
ตอนนี้ โฟเบียมาก
อ๋อทหารเหรอ เขาจุดไล่สัตว์
บอลลูนครับไม่ทราบว่าสถานการณ์ระเบิดที่พารากอนเป็นไงบ้างครับ
อยู่ห่างจากเรา2 เมตรเองอะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
หูอื้อค่ะ
ไม่ค่ะ ดับ
จริงเราอยู่ตรงนั้นเลยเรายืนอยู่ตรงที่มันระเบิดอะพี่ ตรงที่มันซื้อตั๋วตรงที่มันเอาเงินหยอดสอดเข้าไปอะเออตรงนั้นแหละแล้วมันก็ระเบิดตุ้มมันก็กระเด็นออกมาแล้ว อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น หูอื้อไปพักนึง
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้โห
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยเขาพากันวิ่งแล้วเราก็วิ่งวิ่งวิ่งตามเขาใช่ไหมแล้ว
ถ้าเราไม่ได้อยู่เกาหลีเราก็คงอยู่ที่นั่นแหละมันเป็นเย็นวันอาทิตย์
ผมจะร้องเพลงให้ฟังค่ะ
เราก็เดินกลับมาดูอีกเว้ยมันอยู่ต่อสยามสแควร์วัน
คือพื้นทรายที่โอบทะเล
สักพักหนึ่งก็ระเบิดตุ้มตอนนั้นทุกคนวิ่งหมดเลย
ไว้
ไม่มีใครเหลือ
จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น
เฮ้ยมันมีที่นั่ง แบบนี้ด้วยนะ
ถ้ามาเปิดวิดีโอนี้ดูต้องแบบ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวอัดทีเดียวเราค่อยเปิด
ตลก ต้องเป็นเรื่องตลก นี้เราอยู่ที่หาดทรายแก้วเขานั่งตรงนี้ ค่อนข้าง
มันก็สวยนะ ลุ้นลุ้น ลุ้น
โอ้อ่อยใคร
โอ้ย
บอก
แค่นี้อีนี่จะหล่นนะอีนี่หล่น ไป mission complete แล้วกูเจอโปโลมาแล้วกลับ
หาที่นั่งใช่ไหม
เปิดเถอะ เป็นเหมือนกันเลยโก้เราอะ เริ่มตอนนี้เราจะเริ่มไว้ผมยาวตรงนี้แล้วว่า
เพราะหัวล้านเหรอ
เท่าไหร่
อย่าเปิดสิเดี๋ยวขึ้นมาหมดใช่
แกล้งโก้เขานะแกล้งโก้เขานะ แกล้งโก้เขานะ
ไม่รู้สึกสยิวกิ้วบ้างเหรอเวลามีคนพูดอย่างนี้ เขายังเสียวสันหลังมากเลย
เธอไม่ได้สาววายเหรอ
เอาไปตากแดดเหรอ